ศึกศักดิ์ศรี 10 ยุทโธปกรณ์ไทย vs กัมพูชา สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุดจัดทั่วโลก ที่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกการเปรียบเทียบกำลังทางทหารของสองประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน นั่นก็คือ ราชอาณาจักรไทย และราชอาณาจักรกัมพูชาค่ะ การเปรียบเทียบนี้ไม่ใช่การชี้วัดว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันนะคะ แต่เป็นการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ 10 หัวข้อสำคัญ ทั้งในด้านจำนวนกำลังพล งบประมาณ และยุทโธปกรณ์หลัก ที่เรานำมาเปรียบเทียบกันอย่างเป็นกลาง เพื่อให้เห็นภาพรวมของศักยภาพด้านกลาโหมของทั้งสองประเทศค่ะ เราจะมาดูกันว่ากองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศของทั้งสองชาติ มีจุดเด่นและจุดที่น่าสนใจแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาร่วมสำรวจโลกแห่งการทหารไปพร้อมๆ กันได้เลยค่ะ หัวข้อที่ 1 กำลังพลประจำการรวม เรามาเริ่มต้นกันที่หัวใจของกองทัพ นั่นก็คือจำนวนกำลังพลประจำการที่พร้อมรบในทันทีนะคะสำหรับประเทศไทยนั้นมีกำลังพลประจำการอยู่ที่ประมาณ 283,500 นาย โดยประกอบด้วยทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ และส่วนอื่น ๆ ค่ะ ส่วนประเทศกัมพูชา มีกำลังพลประจำการอยู่ที่ประมาณ 103,000 นายนะคะ จะเห็นได้ว่าในด้านจำนวนกำลังพลประจำการรวม กองทัพไทยมีจำนวนมากกว่ากองทัพกัมพูชาอยู่พอสมควรเลยค่ะ อย่างไรก็ตามจำนวนกำลังพลเพียงอย่างเดียวไม่ได้เป็นตัวชี้วัดศักยภาพทั้งหมดนะคะ เพราะคุณภาพ การฝึกฝนและขวัญกำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ หัวข้อที่ 2 งบประมาณกลาโหม หัวข้อถัดมาที่เราจะมาเปรียบเทียบก็คืองบประมาณกลาโหมประจำปีค่ะ ซึ่งสะท้อนถึงขนาดและความสามารถในการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย และการบำรุงรักษากองทัพนะคะ ประเทศไทยมีงบประมาณกลาโหมโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะ ในขณะที่ประเทศกัมพูชา มีงบประมาณกลาโหมโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 620 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ความแตกต่างด้านงบประมาณที่ห่างกันถึงประมาณ 10 เท่านี้ ส่งผลโดยตรงต่อความสามารถในการพัฒนากองทัพของแต่ละประเทศทำให้กองทัพไทยมีความได้เปรียบในการเข้าถึงเทคโนโลยี และการปรับปรุงยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่องมากกว่านั่นเองค่ะ หัวข้อที่ 3 รถถังหลัก Main Battle Tanks MBT มาดูที่กำลังรบทางบกกันบ้างนะคะ นั่นคือรถถังหลักค่ะ กองทัพบกประเทศไทยมีรถถังหลักที่ทันสมัยที่สุด อย่างรถถังโอปลอตซึ่งเป็นรถถังยูเครนรัสเซีย และรถถัง VT4 ที่ผลิตจากประเทศจีน ซึ่งเป็นรถถังยุคใหม่ที่มีเทคโนโลยีสูงนะคะ มีจำนวนรวมทั้งรถถังหลักและรถถังเก่าที่ยังใช้งานอยู่ประมาณ 613 คันค่ะ ส่วนประเทศกัมพูชานั้นมีรถถังหลักส่วนใหญ่เป็นรุ่นเก่า เช่น T-55 และ T-59 จากยุคสหภาพโซเวียตและจีน โดยมีจำนวนรวมประมาณ 250 คันค่ะ ในด้านรถถังหลักกองทัพไทยมีความได้เปรียบทั้งในด้านจำนวน และที่สำคัญที่สุดคือเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่ามากเลยนะคะ หัวข้อที่ 4 เรือฟริเกต มาถึงกำลังรบทางทะเลกันบ้างนะคะ กับเรือรบขนาดใหญ่ที่มีบทบาทสำคัญในการป้องกันน่านน้ำอย่างเรือฟริเกตค่ะ กองทัพเรือไทยมีเรือฟริเกตที่ทันสมัยและหลากหลายมากกว่านะคะ เรือหลักคือเรือฟริเกตชุด FC-10T ซึ่งเป็นเรือที่ทันสมัยที่สุดในกองทัพเรือไทย และยังมีเรือฟริเกตที่มีศักยภาพอื่น ๆ รวมอยู่ด้วย โดยมีจำนวนเรือฟริเกตที่ปฏิบัติการได้รวมประมาณ 7 ลำค่ะ ส่วนประเทศกัมพูชานั้นไม่มีเรือฟริเกตหลักที่จัดอยู่ในประเภทนี้เลยนะคะ กองทัพเรือกัมพูชาเน้นที่เรือตรวจการ และเรือเร็วโจมตีขนาดเล็กเป็นหลักค่ะ ความแตกต่างนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของกองทัพเรือไทย ในการปฏิบัติการในทะเลลึก และการป้องกันทางอากาศทางทะเลที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนค่ะ หัวข้อที่ 5 เรือดำน้ำ Submarines หัวข้อนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะคะ นั่นก็คือเรือดำน้ำซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์เชิงยุทธศาสตร์ที่ซ่อนเร้น และมีอำนาจการทำลายสูงค่ะ ณ ปัจจุบันประเทศไทยนั้นยังไม่มีเรือดำน้ำประจำการนะคะ แม้จะมีโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำจากประเทศจีนก็ตามค่ะ ส่วนประเทศกัมพูชานั้นไม่มีเรือดำน้ำประจำการเลยนะคะ ดังนั้นในด้านนี้ทั้งสองประเทศจึงอยู่ในสถานะที่เท่ากันนะคะ แต่เรือดำน้ำถือเป็นยุทโธปกรณ์ที่ไทยกำลังพยายามผลักดันให้มี เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการป้องปรามทางทะเลในอนาคตค่ะ หัวข้อที่ 6 เครื่องบินขับไล่และโจมตี Fighters และ Attack Aircraft ข้ามมาที่กำลังรบทางอากาศกันบ้างนะคะ กับเครื่องบินขับไล่และโจมตีที่เป็นหัวใจของกองทัพอากาศค่ะ กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง อย่างเครื่องบิน F-16 และเครื่องบินกริปเปนจากประเทศสวีเดน ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4 โดยมีจำนวนเครื่องบินขับไล่และโจมตีที่ใช้งานได้รวมประมาณ 75 ลำค่ะ ส่วนประเทศกัมพูชานั้น มีเครื่องบินขับไล่ที่ใช้งานได้ส่วนใหญ่เป็นรุ่นเก่า เช่น เครื่องบินมิก 21 และเครื่องบิน L-39 ที่มีเทคโนโลยีต่ำกว่านะคะ โดยมีจำนวนรวมประมาณ 11 ลำค่ะ กองทัพอากาศไทยจึงมีความเหนือกว่าทั้งในด้านจำนวน และคุณภาพเทคโนโลยีของฝูงเครื่องบินขับไล่อย่างมากเลยนะคะ หัวข้อที่ 7 เครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่ Heavy Transport Aircraft มาดูที่ศักยภาพในการส่งกำลังบำรุง และขนย้ายกำลังพลทางอากาศกันบ้างนะคะ กับเครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่ค่ะ กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่ที่สำคัญ เช่นเครื่องบิน C-130 ที่ขึ้นชื่อว่ามีความน่าเชื่อถือและความสามารถในการบรรทุกสูงนะคะ โดยมีจำนวนรวมประมาณ 12 ลำค่ะ ส่วนประเทศกัมพูชานั้นมีเครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่ เช่น เครื่องบินอันโตนอฟ 24 และเครื่องบินอันโตนอฟ 26 โดยมีจำนวนรวมประมาณ 4 ลำค่ะ ความสามารถในการลำเลียงที่เหนือกว่าของไทย แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการสนับสนุนภารกิจระยะยาว และปฏิบัติการนอกประเทศที่สูงกว่านะคะ หัวข้อที่ 8 ระบบป้องกันภัยอากาศระยะไกล Long Range Air Defense Systems หัวข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบขีดความสามารถในการป้องกันประเทศจากภัยคุกคามทางอากาศนะคะ นั่นก็คือระบบป้องกันภัยอากาศระยะไกลค่ะ กองทัพไทยมีระบบป้องกันภัยอากาศที่หลากหลายนะคะ มีระบบจรวดต่อต้านอากาศยานพิสัยกลางที่ทันสมัย เช่น RB71 หรือ RB77 ที่ติดตั้งบนเรือรบและติดตั้งภาคพื้นบางส่วนค่ะ ส่วนประเทศกัมพูชานั้นมีระบบป้องกันภัยอากาศส่วนใหญ่เป็นรุ่นเก่าจากยุคสหภาพโซเวียต เช่น S75 หรือ S125 ซึ่งมีขีดความสามารถจำกัดกว่ามากนะคะ ดังนั้นประเทศไทยจึงมีความได้เปรียบในการป้องกันทางอากาศอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าค่ะ หัวข้อที่ 9 เฮลิคอปเตอร์โจมตี Attack Helicopters มาดูที่กำลังรบทางอากาศยานปีกหมุนกันบ้างนะคะ กับเฮลิคอปเตอร์โจมตี ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการรบภาคพื้นดินค่ะ กองทัพบกประเทศไทยมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ทันสมัยและมีชื่อเสียงอย่างเฮลิคอปเตอร์
AH-64D.
ลองโบอาปาเช่ซึ่งถือเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ดีที่สุดในโลก และยังมีรุ่นอื่น ๆ อีกนะคะ โดยมีจำนวนรวมประมาณ 70 ลำค่ะ ส่วนประเทศกัมพูชานั้นไม่มีเฮลิคอปเตอร์โจมตีเฉพาะทางประจำการนะคะ โดยจะใช้เฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ติดอาวุธเป็นหลักค่ะ ความแตกต่างนี้ทำให้กองทัพบกไทยมีอำนาจการยิงสนับสนุน และปราบปรามรถถังจากอากาศที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนค่ะ หัวข้อที่ 10 เรือตรวจการติดอาวุธ Patrol Vessels/Armed Fast Attack Craft หัวข้อสุดท้ายคือการเปรียบเทียบกำลังรบทางน้ำที่เน้นการตรวจการและการโจมตีเร็ว นั่นก็คือเรือตรวจการติดอาวุธค่ะ กองทัพเรือไทยมีเรือตรวจการและเรือเร็วโจมตีที่หลากหลายและทันสมัยนะคะ โดยมีจำนวนรวมประมาณ 100 ลำค่ะ เรือเหล่านี้มีความสามารถในการตรวจการและต่อต้านภัยคุกคามตามแนวชายฝั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนประเทศกัมพูชานั้นก็มีจำนวนเรือตรวจการติดอาวุธค่อนข้างมากเช่นกันนะคะ โดยมีจำนวนรวมประมาณ 200 ลำค่ะ โดยส่วนใหญ่เป็นเรือขนาดเล็กที่เน้นการปฏิบัติการในเขตน้ำตื้นค่ะ แม้ว่ากัมพูชาจะมีจำนวนเรือในประเภทนี้มากกว่า แต่เรือตรวจการของไทยมักจะมีขนาดใหญ่กว่า และมีระบบอาวุธที่ซับซ้อนและทันสมัยกว่าค่ะ สรุปแล้วกองทัพไทยมีความเหนือกว่าในด้านงบประมาณ และเทคโนโลยีของยุทโธปกรณ์หลักในทุกเหล่าทัพ ไม่ว่าจะเป็นรถถัง เรือฟริเกต และเครื่องบินขับไล่ ขณะที่กัมพูชามีจุดแข็งในด้านจำนวนกำลังพลสำรอง และมุ่งเน้นการพัฒนากองทัพบก และเรือตรวจการเป็นหลักค่ะ การเปรียบเทียบนี้เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ แต่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทั้งสองประเทศ ในการปกป้องอธิปไตยของตนเองอย่างเต็มที่ค่ะ และถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปแนวๆนี้ ที่พาไปเจาะลึกข้อมูลทางทหารและยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ข้อมูลเหล่านี้ และที่สำคัญที่สุดคือ subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวความรู้ดีๆ ในตอนต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ